คุณผู้ชมครับขยับมาดูเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นครั้งสำคัญเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ทำให้เราได้เห็นถึงพลังความสามัคคีของคนไทยครับเพื่อที่จะก้าวข้ามภาวะวิกฤตหน่วยงานสำคัญครับอย่างสปสช.ก็ได้เปิดรับกำลังเสริมจากประชาชนทั่วไปนะครับรวมทั้งบุคลากรจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนเพื่อมาร่วมกันเป็นจิตอาสาที่สายด่วน หนึ่งสามสามศูนย์ แล้วก็ที่ไลน์สปสช.เพื่อที่จะช่วยกันให้ข้อมูลแล้วก็ช่วยเหลือผู้ป่วยให้เข้าถึงการรักษาได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นไปติดตามรายละเอียดพร้อมกันจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
เราก็ฟังข่าวดูข่าวจากช่องทางต่างๆก็จะเห็นแต่มีผู้ป่วยที่ ไม่ไม่สามารถเข้าเข้าถึงการรักษาได้ อย่างโทรสปสชหนึ่งสามสามศูนย์ก็อาจจะโทรติดยากเนี่ยก็ดูจากข่าวก็ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าสายที่เข้าต่อวันนะนะคะเราก็เลยรีบรีบสมัครเข้ามาเลย
วชิราพรวิจิตรจินดาเล่าถึงจุดเริ่มต้นของการเข้ามาทำหน้าที่เป็นจิตอาสาตอบไลน์สปสช.เพื่อให้ข้อมูลและประสานงานให้กับประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลือหลังต้องเผชิญกับโรคโควิด สิบเก้า เพราะตั้งใจเป็นส่วนหนึ่งทำให้คนไทยเข้าถึงระบบการรักษาอย่างทันท่วงทีในภาวะวิกฤต เช่นเดียวกับกลิตาธนศรีสืบวงศ์เธอช่วยให้ข้อมูลผ่านไลน์สปสช.หลายด้านทั้งจุดบริการคัดกรองการแบ่งกลุ่มผู้ติดเชื้อการลงทะเบียนเข้าสู่ระบบการรักษาจนไปถึงส่งต่อและหาเตียงให้กับผู้ป่วย
คือมันเหมือนกับมันเป็นช่วงวิกฤตจริงๆนะคะว่ามันเป็นความจำเป็นที่มันต้องใช้คนอะและเราถือเราได้เป็นส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็ทำให้เราว่าเออพอเราประสานงานหรือให้ข้อมูลคนไข้แล้วเนี่ยทำให้เขาได้รับการรักษาในทันช่วงเวลาเนี่ยรู้สึกมันทำให้เรามีความภาคภูมิใจเหมือนกันนะคะ
ด้วยจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ช่วงที่ผ่านมาเพิ่มจำนวนจนทำนิวไฮเกินกว่า สองหมื่นห้าพัน คนต่อวันทำให้สายด่วน หนึ่งสามสามศูนย์ ของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติโทรติดยาก ขณะที่ช่องทาง ไลน์ Official ก็มีผู้ส่งข้อความสอบถามข้อสงสัยต่างๆเป็นจำนวนมากจึงเป็นเหตุผลสำคัญที่ทางสปสช.ต้องเปิดรับจิตอาสาเข้ามาช่วยในภารกิจนี้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างเร่งด่วน นอกจากจิตอาสาภาคประชาชนแล้วยังมีหน่วยงานที่ส่งบุคลากรมาร่วมเป็นจิตอาสาด้วย
เราไม่ทิ้งกันเนาะหลังจากในช่วงโควิดเนี่ยเราเราชัดเลยนะว่า เราผ่านวิกฤตต่างๆมาได้ด้วยด้วยความเสียสละ นะความเสียสละของทุกภาคส่วนนะคะในทีมอาสาเองก็จะมีการคุยกันด้วยว่าเออถ้าคนไข้เป็นอย่างนี้เราจะ refer ให้กับอาสาที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไหน นะคะเนี่ยก็จะมีอาสาส่งยาอาสาส่งออกซิเจนเนี่ยค่ะอันนี้เราก็มีมีทีมอยู่
ที่ผ่านมาสปสช.โรงพยาบาลราชวิถียังร่วมกับธนาคารธกส.ธนาคารออมสินและไปรษณีย์ไทยส่งยาทางไปรษณีย์ให้กับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในพื้นที่กทมและปริมณฑลสปสช.ยังมีแนวทางที่จะต่อยอดความร่วมมือของจิตอาสาผ่านวิธีการสะท้อนเสียงจากจุดเล็กๆในชุมชนทางด้านสิทธิประโยชน์และการเข้าถึงบริการให้กับทุกคนได้เป็นเจ้าของหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าร่วมกันและนำไปสู่ความยั่งยืน